เมื่อ 50 ปีที่แล้ว กลุ่มนักรณรงค์กลุ่มเล็กๆ 12 คน ได้แล่นเรือหาปลาเก่าๆ ออกจากแวนคูเวอร์ แคนาดา โดยมีเป้าหมายเพื่อหยุดยั้งการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา ที่เกาะอัมชิตกา นอกชายฝั่งของรัฐ阿拉สกา กรีนพีซได้ถือกำเนิดขึ้นจากจุดเริ่มต้นของการรณรงค์ครั้งแรกในปี 2514 ผ่านมา 5 ทศวรรษ Greenpeace ได้เติบโตจากกลุ่มคนเล็กๆ ไปสู่องค์กรรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลกที่ดำเนินงานใน 57 ประเทศ ทำงานรณรงค์ร่วมกับพันธมิตรและกิจกรรมการเคลื่อนไหวของมวลชนทั่วโลก เราทำงานรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในหลายประเด็น ใช้กลยุทธ์รณรงค์อย่างสันติวิธีหลากหลายรูปแบบในสถานที่ต่างๆทั่วโลก ในขณะที่ความมุ่งมั่นในการทำงานรณรงค์ของพวกเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งแวดล้อมและโลกใบนี้ เราสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานรณรงค์ เราเชื่อว่าการกระทำที่กล้าหาญสามารถจุดประกายอนาคตที่เราต้องการได้ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีของ Greenpeace เรากำลังมองย้อนกลับไปที่ทุกความสำเร็จที่ผ่านมา และกำลังมองไปข้างหน้าถึงแผนงานรณรงค์ที่ต้องทำเพื่อให้แน่ใจถึงอนาคตที่น่าอยู่ของเราทุกคน